อ่าสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อ่าช่อง YouTube นะครับ Saranrom Coin Channel นะครับ ก็มามาไลฟ์สดนะครับ <coughs> เดี๋ยวขอจัดสถานที่นิดนึงนะครับ <laughs> ชาร์จแบตด้วยนะครับ แบตจะหมดนะครับ พอดีไลฟ์สดในเพจมานะครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีคนหรือเปล่านะครับอ่าเข้ามารับชมกันได้นะครับอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่านิดนึงนะครับอ่าสวัสดีนะครับ สวัสดีอ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอขอขออนุญาตแชร์ไปยังช่องใหญ่นิดนึงนะครับวันนี้มีเหรียญส่งมาขายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมารีวิวเหรียญให้ดูนะครับ แล้วก็ <coughs> ใครที่ต้องการจะสอบถามข้อมูลก็สอบถามได้นะครับอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็วันนี้ตรงกับวันที่ สี่ มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มี เอฟ ซี จาก จากกรุงเทพนะครับ ส่งเหรียญมาขายเป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรก ครั้งแรกส่งมาขายเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ ประมาณ เอ่อ ธันวาคมปีที่แล้วนะครับอ่าได้ยินเสียงชัดนะครับ <coughs> โอเค โอเคนะครับ ได้ยินเสียงชัดนะครับ มีเหรียญส่งมาขายนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ด้วยนะครับ อ่า ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาตจัดจัดโต๊ะนิดนึงนะครับ กลัวว่าจะไม่ชัดนะครับ อ่ามือใหม่นะครับ มือใหม่นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้ลีลานะครับ <coughs> อ่าโอเคนะครับ วันนี้นะครับ <coughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ วันนี้มีเหรียญส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ <coughs> ส่งมา สิบหก บาทนะครับ เป็น เอฟ ซี จากจากกรุงเทพมหานครนะครับ ส่งมาขายเป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกส่งเหรียญห้าบาทมาสองเหรียญนะครับ วันนี้นะครับส่งมาสามเหรียญพร้อมกับเหรียญนี้ด้วยนะครับอ่าเหรียญนี้นะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาททำไมถึงแพงนะครับ เดี๋ยวมารับชมข้อมูลกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมให้ดูเหรียญสามเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญห้าบาทที่ส่งมานะครับ แบบนี้ผมรับซื้อนะครับ เหรียญละเอ่อเหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ วันนี้ส่งมาสามเหรียญนะครับ สอง <coughs> สามนะครับ เดี๋ยว <coughs> คลิปที่คลิปที่มีการแกะกล่องนะครับ แกะกล่องกันสดๆ เช็คเหรียญกันสดๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ รับชมได้ทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ คลิปนี้แกะเรียบร้อยนะครับ โอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ มารีวิวให้ดูกันสดๆสำหรับคนที่ชอบสดๆนะครับ <laughs> อ่าเหรียญนี้นะครับ <coughs> ได้มาสามเหรียญนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทสยามมินนะครับ หลายๆท่านรู้อยู่แล้วแหละนะครับ ว่าเหรียญห้าบาทสยามมินเนี่ยมีราคานะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสม แต่ว่าอาจจะมีบางท่านที่ยังไม่รู้นะครับ มือใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าห้าบาทสยามมินแบบนี้นะครับทำไมถึงแพงนะครับ <coughs> เราก็มีนะครับ แต่ทำไมไม่รับซื้อนะครับ เดี๋ยวมาหาคำตอบกันนะครับ สยามมินนะครับ สยามมินทั้งสามเหรียญนะครับ เหรียญห้าบาทสยามมินนะครับ จุดสังเกตง่ายนิดเดียวนะครับ <coughs> อันนี้คือเหรียญสยามมินนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูสองรุ่นเลยดีกว่านะครับ รุ่นปกติกับรุ่นสยามมินนะครับ แสงมันสะท้อนหรือเปล่าครับ <coughs> ภาพชัดไหมครับ รบกวนรบกวนแจ้งผมหน่อยได้ไหมครับ ถ้าเกิดภาพไม่ชัดผมจะได้ปรับไม่ให้แสงมันสะท้อนนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าถ้าภาพไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ อ่าจุดสังเกตนะครับเหรียญสยามมินนะครับใครมีห้าบาทรุ่นนี้ผมเชื่อว่า มีกันเยอะทุกบ้านแน่นอนนะครับด้านหลังนะครับ ห้าธันวาคมสองห้าสองศูนย์นะครับแบบนี้ ห้าบาทนะครับพระชนมายุห้าสิบพรรษาจุดสังเกตเราพลิกมาดูด้านหน้านะครับ อ่าจุดสังเกตพลิกดูด้านหน้านะครับ แบบปกติทั่วไปที่มีกันเยอะๆนะครับก็คือ แบบที่เป็นประเทศไทยแบบนี้นะครับ อันนี้คือแบบปกตินะครับที่มีตัวอักษรเขียนว่าประเทศไทยนะครับแบบนี้ยังไม่ได้รับนะครับผมรับซื้อแบบที่ มีตัวอักษรสยามมินนะครับ อันนี้คือสยามมินนะครับ แบบนี้นะครับที่ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าอันนี้ชัดเจนนะครับ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อว่าใครตามไม่ทันนะครับ <coughs> ใครมีเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับด้านหลังพบลนะครับห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบพลิกมาดูด้านหน้านะครับ พลิกมาดูด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นประเทศไทยยังไม่ได้รับซื้อนะครับ <coughs> ยังไม่ได้รับซื้อประเทศไทยนะครับรับซื้อรุ่นสยามมินแบบนี้นะครับเหรียญละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท อ่าอันนี้ชัดเจนนะครับ ได้มาสามเหรียญนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ได้มาสามเหรียญนะครับเป็นสยามมินทั้งสามเหรียญนะครับ อ่าอันนี้หนึ่งนะครับ <coughs> อันนี้เหรียญที่สองนะครับ อ่าสยามมินนะครับ เหรียญที่สามนะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับ ด้านหน้าจะต้องเป็นสยามมินนะครับ นี่นะครับรับซื้อจริงนะครับอันนี้เป็นเป็น เป็นเหรียญรายการที่สองนะครับที่ที่มีการส่งมาขายอ่ารายการที่สองหมายถึงว่า <coughs> ปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มีส่งมาขายเป็นท่านที่สองแล้วนะครับเป็นกล่องที่สองที่ส่งมาขายให้กับช่องผมนะครับก็รับซื้อจริงนะครับรับซื้อเรื่อยๆนะครับ ติดต่อได้ที่ไหนนะครับ <coughs> ช่องทางการติดต่อนะครับติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ มีช่องทางการติดต่อสองช่องทางนะครับก็คือทางเพจนะครับใครที่เล่น Facebook ก็สามารถติดต่อทางเพจก็ได้หรือว่า ติดต่อทาง ไลน์ก็ได้นะครับ ไลน์ แอท เจ็ดสามสี่ จี เอส เอฟ แอล เอฟ นะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็ติดต่อทาง ไลน์นะครับ อ่าแต่ว่า <coughs> ขอขอเน้นนิดนึงนะครับ ผม อ่าช่องผม Saranrom Coin Channel นะครับรับซื้อเหรียญเฉพาะแบบที่ผมทำคลิปเท่านั้นนะครับคลิปจากช่องอื่นๆเพจอื่นๆช่อง YouTube ที่เขาเน้นยอดวิวไม่รับซื้อนะครับคือบางช่องทำคลิปออกมาผมไม่ได้รับซื้อเหรียญของช่องอื่นนะครับรับซื้อเหรียญเฉพาะของช่องผมเท่านั้นนะครับอ่าอันนี้พอประมาณนะครับแนะนำช่องทางการติดต่อนะครับ ไลน์ แอท เจ็ด สาม สี่ จี เอส เอฟ แอล เอฟ นะครับอันนี้สามเหรียญนะครับสยามมินนะครับแล้วก็มาดูเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับ <coughs> เหรียญนี้พิเศษยังไงทำไมถึงขายได้นะครับอ่าต้องพิเศษแน่นอนนะครับเหรียญปกติทั่วไปนะครับคือเข้าใจไว้ตรงกันเลยนะครับเหรียญหาง่ายเหรียญผลิตเยอะนะครับขายยังไม่ได้นะครับอาจจะขายได้ก็แค่เอ่อไม่เกินสิบบาทนะครับ <coughs> ถ้าเป็นเหรียญปกติวาระนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นวาระพระเทพผมยาวเนี่ยเจ้าฟ้าสิรินธรเนี่ยนะครับสภาพผ่านการใช้งานนะครับผมซื้อไม่เกินเหรียญละห้าบาทนะครับอ่าแต่ว่าเหรียญนี้นะครับซื้อขั้นต่ำเหรียญละห้าร้อยนะครับเป็นแบบไหนนะครับดูเหรียญเลยนะครับเนี่ยเหรียญนี้เลยนะครับที่พี่เขาส่งมาขายอ่าเหรียญนี้นะครับส่งมาพร้อมกับสยามมินสามเหรียญนะครับนี่นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับขอบเฟืองนะครับเฟืองปกตินะครับผมเทียบเฟืองกับเหรียญกับเหรียญปกติแล้วนะครับอ่าขอบเฟืองนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับด้านก้อยนะครับอ่าเป็นเหรียญที่แบบเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ใช่เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับอ่าดูแค่นี้รู้เลยนะครับว่าขายได้หรือไม่ได้นะครับ <coughs> อ่าตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแล้วก็หมุนนะครับอ่าดูแค่นี้นะครับดูแค่นี้รู้เลยนะครับว่าเป็นเหรียญหายากหรือว่าเป็นเหรียญหาง่ายนะครับอ่าเห็นไหมครับ <coughs> อ่าการสังเกตเหรียญนะครับเราตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นนะครับอ่าตั้งด้านก้อยขึ้นให้ตรงนะครับแล้วเราหมุนเห็นไหมครับ <coughs> เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับอ่าเดี๋ยวผมมีเหรียญปกติเปรียบเทียบให้ดูนะครับเผื่อว่ามือใหม่ <coughs> มือใหม่ยังไม่เข้าใจนะครับผมให้ดูสองเหรียญนะครับเป็นเหรียญรุ่นเดียวกันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่พี่เขาส่งมาขายนะครับแล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญแบบปกติทั่วไปนะครับดูเหรียญปกติทั่วไปนะครับเหรียญปกติทั่วไปนะครับของเหรียญหนึ่งบาทวาระนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับจะเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ คือคือเหรียญที่ระลึกอ่ะ บางวาระก็เป็นพระเศียรกลับนะครับแบบปกติบางวาระก็เป็นพระเศียรตรงนะครับคือเราเราต้องรู้ก่อนว่าแบบปกติอ่ะมันหัวกลับหรือหัวตรงนะครับถ้าเราเจอแบบที่ผิดปกตินะครับยกตัวอย่างเหรียญเนี้ยนะครับแบบปกติ เป็นหัวกลับนะครับ เห็นไหมครับด้านหัวด้านเออขออภัยครับแบบปกติเป็นหัวตรงนะครับขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญเหรียญในมือผมนี่เป็นแบบปกตินะครับ เป็นพระเศียรตรงนะครับแบบนี้ไม่เกินห้าบาทนะครับ สภาพสภาพแบบผ่านใช้หรือไม่ผ่านใช้อ่ะคือผมไม่เน้นรับซื้อนะครับช่วยซื้อได้ไม่เกินห้าบาทนะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับแบบปกติแต่ว่า <coughs> แบบที่ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับบรรยายด้วยบรรยายด้วยเหรียญจริงเลยนะครับว่ามันมันพิเศษยังไงนะครับความหายากมันหายากอยู่แล้วนะครับ อ่าใครมีแบบนี้นะครับ ถ้าอยากจะขายก็ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆส่งมาดูนะครับแต่ว่า <coughs> เอียงเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้รับนะครับเน้นรับซื้อพระเศียรขวางและพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับถ้าเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่ารับซื้อพระเศียรตรงอ่าพระเศียรกลับนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทตามสภาพนะครับ อ่าอันนี้ก็มา <coughs> มารีวิวเหรียญให้ดูนะครับเหรียญที่มีการส่งมาขายนะครับเดี๋ยวรีวิวก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจะต้องจัดส่งให้กับ เอฟ ซี นักสะสมนะครับคือผมอะซื้อเหรียญมาเพื่อที่จะขายนะครับซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเหรียญที่ ที่ส่งมาขายในวันนี้นะครับวันที่สี่ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ Saranrom Coin Channel นะครับผมทำช่อง YouTube มาประมาณ น่าจะ สองปีได้แล้วนะครับก็รับซื้อจริงนะครับรับซื้อจริงรับซื้อตลอดนะครับตอนนี้มีการขยายนะครับสาสามารถแบบ ใครที่เล่น Facebook นะครับก็สามารถ สามารถรับชมทางเพจก็ได้นะครับอันนี้เป็นเพจ Facebook นะครับ เพจ Saranrom Coin Fc นะครับใครที่ไม่มี ไลน์ นะครับ ไม่สามารถติดต่อทาง ไลน์ ได้นะครับแต่ว่ามี Facebook นะครับ กด ตรงนี้เลยนะครับหน้าเพจ Saranrom Coin Fc คอย เอฟ ซี นะครับเนี่ย ส่งรูปมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับผมมีช่องทางการติดต่อให้ เพิ่มเติมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าให้ติดต่อทางไลน์อย่างเดียวนะครับใครที่ติดต่อทางไลน์ไม่ได้ก็ติดต่อทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ในเพจก็มีรายละเอียดเหรียญนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งไลฟ์สดจบไปนะครับเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วไลฟ์สดในเพจด้วยนะครับ มีคลิปสั้นคลิปยาวนะครับอันนี้แนะนำบางส่วนแล้วกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับส่งรูปมาทางข้อความเพจนะครับ อ่าอันนี้เป็นเป็นเป็นช่องทางหลักนะครับ ไลน์ แอท เจ็ดสามสี่ จี เอส เอฟ แอล เอฟ นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ที่ส่งมาขายวันนี้นะครับ เดี๋ยวแนะนำเหรียญเพิ่มเติมสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ เหรียญที่รับซื้อนะครับ ก็ <coughs> เหรียญหลักๆที่รับซื้อนะครับ เหรียญหนึ่งบาทผมรับซื้อปีสองเก้านะครับ อ่าอันนี้ดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ เหรียญหนึ่งบาทรับซื้อปีสองเก้านะครับ อ่าเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นสองเก้าช่อฟ้าสั้นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสองเก้าช่อฟ้ายาวซื้อเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาท อ่านะครับ อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาท ปีพศที่รับซื้อนะครับ ดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ เหรียญห้าบาทรับซื้อปีสี่สิบแล้วก็ปีสี่หกนะครับ <coughs> อ่าเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสี่นะครับ ผมไม่ได้มาเลยนะครับ ผม ผมไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าผมซื้อส่วนใหญ่ที่ซื้อจะเป็นสภาพที่ได้มานะครับ แต่ก็คือได้มานานแล้วแหละนะครับห้าสิบสตางค์ปีสามสี่เอ่อซื้ออยู่ สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าใครมีไม่ผ่านการใช้งานก็ลองส่งรูปมาดูนะครับ แต่ก็คงจะไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับ คือห้าสิบสตางค์ปีสามสี่ผมไม่ค่อยได้เน้นนะครับ <coughs> ผมจะเน้นหลักๆนะครับห้าสิบสตางค์ผมเน้นปีสามสิบนะครับ อันนี้คือรายการหลักๆที่ผมเน้นรับซื้อนะครับ อ่าห้าสิบสตางค์เน้นปีสามสิบนะครับ เหรียญละหมื่นถึงหมื่นห้านะครับ คือจะเน้นเน้นหลักๆมากกว่านะครับ ราคานิ่งๆ ราคาจริงๆ ปีสามสี่ผมผมไม่ค่อยชัวร์นะครับ เพราะว่าผมผมไม่ได้ค่อยซื้อขายตัวนี้นะครับ ผมจะเน้นตัวหลักๆมากกว่านะครับห้าสิบสตางค์ปีสามสิบ ยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สอง สี่สี่มากกว่านะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าเหรียญห้าบาทนะครับ รับซื้อปีสี่สิบและปีสี่หกนะครับ ปีสี่หกรับซื้อตอนนี้เหรียญละสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าอันนี้แนะนำแนะนำเหรียญที่ผมมีตัวอย่างแล้วกันนะครับ เหรียญสิบบาทรับซื้อปีสามหนึ่งนะครับ เริ่มต้นที่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ปีสามหนึ่งปีสี่หนึ่งนะครับ ปีสี่หนึ่งซื้อเหรียญละห้าสิบถึงแปดสิบบาทนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ คือราคาที่ผมรับซื้อนะครับ เป็นราคาที่ผมเอ่อซื้อมาขายนะครับ ก็อยู่ที่ความพอใจแล้วกันนะครับ ว่าพอที่จะขายได้หรือเปล่านะครับ ถ้าขายไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสนะครับ ที่ไหนซื้อแพงก็ส่งไปขายได้นะครับ ไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ปีสามหนึ่งนะครับ ซื้อห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ปีสี่หนึ่งนะครับ ซื้อห้าสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้ดูแค่ปีพศนะครับ แล้วก็ เหรียญในเหรียญลักษณะเหรียญผิดพลาดนะครับเหรียญ error coin ก็รับซื้อนะครับแบบนี้นะครับเหรียญ ไส้เบี้ยวนะครับ แบบนี้ซื้อสองร้อยถึง สองพัน บาทนะครับดูที่ลักษณะของความผิดพลาดนะครับขอบนอกล้นมาด้านใน ไส้ในล้นไปด้านนอกแบบนี้นะครับรับซื้อนะครับ เหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับก็มีพบเจอนะครับในลักษณะของไส้เบี้ยวรับซื้อเหมือนกันนะครับ สองร้อยถึง สองพัน บาทนะครับ อ่านี่นะครับแต่ว่าขอแบบ ชัดเจนนะครับชัดเจนเบี้ยวเยอะๆนะครับรับซื้อนะครับ เหรียญสิบบาทอีกประเภทหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเหรียญในลักษณะของพระเศียรขวางแบบนี้นะครับก็รับซื้ออ๋ออันนี้ขออภัยครับหยิบเหรียญผิดนะครับ <laughs> อ่าเหรียญนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวให้หาตัวอย่างก่อนนะครับ ขออภัยนะครับหยิบเหรียญผิดนะครับ อ่าอันนี้นะครับเป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญสิบบาทปกตินะครับเป็นพระเศียรกลับนะครับอันนี้ไม่ใช่เหรียญไม่พูดถึงกาญจนาภิเษกนะครับ อ่านี่คือเหรียญปกตินะครับเป็นพระเศียรกลับนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีพระเศียรขวาง แบบนี้รับซื้อนะครับสองร้อยถึงห้าร้อยบาทอันนี้ขวางนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ <coughs> พระเศียรขวางนะครับรับซื้อสองร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าถ้าใครมีแบบนี้นะครับ สภาพเก่าๆเน่าๆแบบนี้ก็รับซื้อนะครับ อ่าอันนี้สภาพเก่าๆเน่าๆเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ ผ่านการใช้งานเยอะนะครับสภาพสึกเลยนะครับขาแว่นไม่มีแล้วนะครับ อ่าแบบนี้นะครับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับแต่ว่า จะต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ อ่าจะต้องเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ พระเศียรตรงยกเว้นปีกาญจนาภิเษกนะครับอันนี้พูดถึงเหรียญหมุนเวียน ที่ที่เราพบเจอกันในลักษณะนี้นะครับ อ่าเหรียญหมุนเวียนแบบนี้ต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นปีกาญจนาภิเษกนะครับ ปีกาญจนาภิเษก จะตรงกันข้ามกันนะครับกับเหรียญหมุนเวียนนะครับ ปีกาญจนาภิเษกถ้าใครมีพระเศียรตรงแบบนี้ยังขายไม่ได้นะครับ อ่าแบบนี้คือแบบปกตินะครับ พระเศียรตรงแบบปกตินะครับหัวก้อยหันไปทางเดียวกันแบบนี้ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีแบบนี้รับซื้อนะครับพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ อ่ากาญจนาต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับ จะแตกต่างจากเหรียญปกติทั่วไปนะครับ แบบนี้ซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ อ่าโอเคนะครับเป็น <coughs> เป็นตัวอย่างเหรียญนะครับ บางส่วนที่รับซื้อนะครับ หรือว่า สามารถรับชมคลิปได้นะครับ ทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ผมมีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ บางทีก็เป็นเป็นคลิปยาวจากไลฟ์สดนะครับ บางคลิปก็ประมาณ สามสิบ สี่สิบ นาทีก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบดูคลิปยาวนะครับ ดูคลิปสั้นก็ได้นะครับ คลิปสั้นก็มีเยอะแยะนะครับ คลิปสั้นจะผมจะเน้นทำให้กระชับนะครับ คลิปสั้นจะไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้เป็นช่องช่องหลักนะครับ Saranrom Coin Channel นะครับ เนี่ยก็มีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ อ่า บางคลิปก็ แปด นาที บางคลิป ยี่สิบสาม นาที บางคลิป สอง นาทีนะครับ เลือกดูคลิปสั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าคลิปยาวมันจะมีรายละเอียดพูดคุยกันเยอะกว่านะครับ ใครที่ไม่ชอบดูคลิปยาวดูคลิปสั้นก็ได้นะครับ สอง นาที ยี่สิบห้า สอง นาที เอ่อ ห้า นา ห้านาที สาม นาทีอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ สามารถรับชมได้นะครับ รายละเอียด แบบที่รับซื้อนะครับ จุดสังเกตผมใส่ไว้ในคลิปหมดแล้วนะครับ อยากขายก็สละเวลาดูดูสักนิดหนึ่งนะครับ รีวิวการส่งเหรียญมาขายก็มีให้ดูนะครับ ใครที่ยังไม่เชื่อมั่น ยังไม่แบบ ยังไม่เชื่อว่าเหรียญขายได้นะครับ เข้าไปดูคลิปนะครับ มีรีวิวบ่อยๆ แบบที่ส่งมาขายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ส่งมาขายนะครับ สยามมินสามเหรียญแล้วก็เหรียญ พระเศียรกลับหนึ่งเหรียญนะครับ จาก เอฟ ซี ที่กรุงเทพส่งมาขายนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ไลน์ แอท เจ็ดสามสี่ จี เอส เอฟ แอล เอฟ นะครับ ก็โอเคนะครับ ไลฟ์นี้สั้นๆนะครับ มาทักทายมายืนยันตัวตนนะครับว่า <coughs> Saranrom Coin Channel รับซื้อจริงนะครับ แล้วก็ มีไลฟ์สดพูดคุยนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูเข้ามารับชมเข้ามาสอบถามได้นะครับ แบบไหนที่รับซื้อแล้วก็มีรีวิวแบบที่ส่งมาขายบ่อยๆนะครับ การันตีได้เลยนะครับว่ารับซื้อจริงติดต่อได้นะครับ Saranrom Coin Channel อ่านะครับ โอเคนะครับ ไลฟ์นี้สั้นๆนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ มารอบดึกนะครับ ผมจะมาประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเสร็จภารกิจก็จะดึกสักหน่อยนะครับ ก็จะไลฟ์แค่วันละหนึ่งครั้งนะครับ ทางช่องนี้นะครับ ก็ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับ ไลฟ์นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ